ที่หลุดไปนะก็คือชิ้นเดียว นะครับ ท่านก็ผมว่าท่านมีในมืออยู่แล้ว ท่านลองอ่านดู ที่กล่าวถึง เอาพลตำรวจโทแล้วเอาชัดๆเขาเขียนว่ายังไง เขาถามว่า รูปที่พนักงานสอบสวนให้ดูเนี่ยท่านเคยเห็นไหมถูกไหม เขาก็บอกว่าเคยเห็นมาที่เมียวดีอะไรเนี่ย แต่ไม่ได้พูดต่อว่ามาทำอะไร เห็นมาทำอะไรมาหาใครเจอใครอะไรยังไงไม่มีเลย มีแค่นี้ สมมุติว่าเราเป็นตำรวจเราจับใครมาคนหนึ่ง แล้วคนนี้บอกไอ้คนนี้จับผมเพราะว่าผมมาไถตังค์ผมแล้วผมไม่ให้ เราจะจับตำรวจมาสอบไหม ก็ต้องดูอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะฟังอะไรต้องชั่งน้ำหนัก ต้องชั่งน้ำหนัก ว่า ก็ต้องไปเช็คว่าเอ้ย วันเวลาที่พูดเนี่ยเมื่อไหร่ ก็ไม่ได้มีระบุ ไม่ได้มีระบุเจ้าที่เขาก็ต้องทำไปตาม ข้อเท็จจริง ที่พูดถึง ถามว่าเขาก็ทำอย่างที่ท่านรองผู้การพูด ทางตำรวจภูธรภาค 6ก็ไม่จบแค่นี้ ของศูนย์ปราบปรามยาเสพติดก็ทำกองบัญชาการยาเสพติดก็ทำ ทีมงานท่านรองสุชาติก็ทำทั้งหมด นะครับอย่างท่านรองสุชาติมีอะไรท่านก็มาเล่าให้ผมฟัง แล้วท่านก็ทำมาตลอด ถ้ามันจะเจออะไรมันก็ต้องเจอ มันก็ต้องเจอ นะครับไอ้อะไรที่ควรทำก็ทำไปแล้วแต่ถามว่ามันยุติแค่นี้ไหมก็ไม่ใช่ เพราะว่ามีงานที่ยังไม่เสร็จ การสืบสวนก็ยังเส้นทางการเงินอย่างเท่าที่เห็นเนี่ย เอาอย่างนี้ดีกว่าบางท่านก็ การสืบสวนเนี่ยอาจจะมีถึงสงสัยคนไหนบางทีเขาเอามาดู เลยนะครับ แต่ว่ามันไปถึงไหนมันถ้ามันเจอมันเจอแล้ว ณวันนี้นะ แต่เราก็เพื่อไม่ให้สังคมสบายใจเราไม่ได้หยุด ถ้ามันมีพยานหลักฐานเพิ่มเติมเราดำเนินคดีได้ เราก็ทำไม่ว่าจะเป็นใครทั้งนั้น นะครับ ที่ท่านรองผู้การพูดเนี่ย 2,000 กว่าล้านเนี่ยเราก็ต้องมาไล่ดู มันไปถึงใครอีก นะครับเบื้องต้นเนี่ยมันยังไม่เจอยังไม่ชนกับใครโดยเฉพาะคนที่ถูกพาดพิง คือถ้ามันมีพยานหลักฐานเนี่ย มาขนาดเอกสารอย่างนั้นยังรั่วมาได้ แล้วถ้ามันมีมันจะไม่รั่วเหรอ ถ้ามันมีก็ต้องออกสื่อแล้ว ผมถามลอจิกง่ายๆอย่างเงี้ย ถ้ามันมีก็ออกสื่อแล้วมันจะอยู่ตรงไหนอ่ะ ปัญหาคือมันมีหรือเปล่า ก็ต้องทำอะไรก็ต้องชั่งน้ำหนัก เราไม่ได้คิดว่าจะมา อันคนนี้ พิเศษคนมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่อะไรที่มันเบลอเนี่ยอะไรที่ไม่ชัดเจน มันก็ถูกหยิบไปใช้เป็นประโยชน์ ถูกหยิบไปบ่อนทำลายความเชื่อถือ สิ่งที่อันตรายคือเรื่องนี้ เรื่องการบ่อนทำลาย ทำลายองค์กรไม่ได้ทำลายคนก็ได้ ซึ่งผมก็เรียนว่า จะผิดจะถูกไม่มีใครช่วยใครได้หรอกครับ ถ้าข้อเท็จจริงเป็นไงก็เป็นอย่างนั้น ไม่มีใครช่วยใครได้ ไม่มีใครมาปิดอะไรได้ ไม่มีใครเอา ปิดเรื่องแบบนี้ไม่มีทาง ท่านน่ะท่านรู้ดีท่านเป็นสื่อ ถ้ามันมีข้อเท็จจริงที่เกี่ยวพันนะท่านได้ก่อนพวกผมอีก ท่านได้ก่อนพวกผมอีก นะเพราะบางเรื่องเนี่ยผมรู้หลังท่านเลย นะครับ เราตั้งใจเราก็จะทำให้ถ้าใครมีข้อมูล ที่ดีๆข้อมูลที่จะไปถึงคนนู้นคนนี้ ยินดีรับหมดนะครับ ยินดีรับหมด ผมก็อยากให้ฟังเรื่องนี้ ให้ใช้วิจารณญาณ ทุกเรื่องนะครับไม่จำเป็นต้องเรื่องนี้หรอกทุกเรื่อง เพราะโลกสมัยนี้เนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันไปเร็ว ข้อเท็จจริงบางส่วนหลุดออกมา แต่มันไม่ได้หลุดทั้งหมด ก็กลับไปที่พูดตั้งแต่แรกว่า